สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปุ๊บฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map อย่าให้ถูกจับได้นะครับ คือชื่อเกมมันเป็นภาษาไทยนะครับ ด่านนี้เลย อ๋อ อ๋อ map มีอะไรจับนั่นเอง ห้ามถูกจับ เฮ้ย เราต้องแอบก่อน เออ เออ มัน มันมาแล้วอะ ไงดี ทำไงดี เออ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครอะ ใครหรือ อ๋อ นั่นไง เจอละเจอละ เฮ้ยหนีเออ อ้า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้าช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยอ้าตก เออเอ้ย เออ เออ เดี๋ยวทำไงดีทำไงดีอะ เฮ้ย มันอยู่บนนั้น อ้าวแล้วจะเอายังไงอะเฮ้ย เฮ้ย อ้าเฮ้ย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 มัน มัน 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 มันมา มันมา มีเงินด้วยแฮะ อ้า ไม่นะ เงินเพียบเลย เฮ้ย โอ้ เหลือเจ็ดคนอะ เฮ้ย เดี๋ยว ต้องลงไปละ แต่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวถูกจับได้ เฮ้ย อุ้ย ลูกบอลมานี่เลยอะ เอ้า เฮ้ย ไปตรงนั้นน่ะดีแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย เขาอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยว เออ โอเค โอเค เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออเอออืมอ้า เอ้ยเอ้ย สวัสดีสวัสดีสวัสดี อุ้ย ผู้เล่นเหลือหกคนน่ะ อ้า อ้า ช่วยใครก็ได้ช่วยด้วย อือหือ โอ้ โอ้โห โอ้ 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 อะไรกันเนี่ย โอ้ อ้าฮ่า อ้าอ้าอ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยฮ่าไม่ไม่นะ ขึ้น จะไปดี ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน อืม อืม โอเค เออ เออ อยู่ตรงนี้แล้วกัน สาธุ อย่าให้เกิดอะไรขึ้นเลยนะ โอ้ แปด เจ็ด หก ฮะ ฮะ อะไรเหรอ โหมีคน เย้ อันดับหนึ่งแล้วผม อ่ะ อันดับแปดเลย อะไรกันเนี่ย เออ แต่ผมขออนุญาตนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้มันเหมือนเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนะครับ คือคนที่เล่น Roblox ก็รู้กัน เคยเจอเหมือนกันนะ เออ ลืมไปแล้วต้องรอ โอ้ แมปเขาวงกต <laughs> เดี๋ยวนะมันไม่ใช่เขาวงกตสักหน่อย อันนี้อะไรอ่ะ ข้างบนมันมีอะไรหรือ เอ้า เอาติดหัว ช่วยด้วย เจาะเจาะโอ้ แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ เอ้า แล้วเราจะปีนบันไดทำไม ทั้งๆที่มีบันได เอาสวัสดีเพื่อน โอ้ ข้างหน้านั่นมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้แหละ ขึ้นไปละ เหมือนเป็นเกมอะไรสักอย่างอ่ะ ให้เราขึ้นไปเหรอ ฮะ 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 ฮึบ อ๋อ ฮึบ อ่ะ ตกเฉย แล้วต้องทำยังไงเนี่ย หรือว่ามันเป็นแบบฮึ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 บเย็ด ไม่น่าจะใช่ นู้นอะไรอ่ะ อันตราย โอ้โห มีมังกรด้วย โอ้โห ไฮเทคโคตร ไฮเทคมาก อ่ะ ทิป มีแบบว่ามีประตูด้วย คือเราเข้ามา หนึ่ง โอ้ มีผ่านชื่อผมไปด้วย โอ้ โอเค ฮะ ระหว่างรอ เก็บของไปก่อน เอา เอา อยู่ที่ที่สูงมันน่าจะมีโอ ไม่มีก็บ้าแล้ว โอ้ยตกใจ ว้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วย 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 ช่วยเขาอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย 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 นี่ นี่ ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน โอเค เฮ้ย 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 ข้างหน้า มีเพื่อน เอาเขา ไม่ทันอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเกิด เอ้ย บัง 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 เอ้ย มันมาทางนี้หรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เขามองไม่เห็น โอ้โห เงินนี่มีเป็น เอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วย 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 ช่วยด้วย เช่วย อ่า ช่วยด้วย ไม่ แพ้ซะแล้วอ่ะ อืม แพ้ซะแล้วอ่ะ แผนที่ต่อไป เอ่อ อ๋อ ก็จะเป็นด่านสวนสนุกเหมือนกับครั้งที่แล้ว โอเค คือครั้งแบบ ตอนแรกอ่ะ เออ ใช่ โอเค ผมมีแบบว่าบอกด้วยนะ ตอนนี้เหลือหนึ่งคนตายสามคน แล้วก็คนที่อยู่ในคุก ศูนย์คน โห อีกหนึ่งนาทีอ่ะ เขาจะรอดหรอ ไม่น่ารอดมั้ง โอเค ตอนนี้เราดู เราต้องไปดูด้านบนอ่ะ ถึงจะเห็น ไม่ใช่ถึงจะเห็น คือมันแบบว่า โอ้ โห สุกันอย่างมัน อืม อันนี้ก็ อ่า โห อีกสามสิบห้านาที ผู้เล่นที่เหลือ หนึ่งเองเหรอ โห โห สู้สู้คนสุดท้าย สู้สู้คนสุดท้าย เฮ้ย หายใจไม่ออก หาว โอเค เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ เดี๋ยวนะ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง เดี๋ยว อันดับหนึ่งได้ไงอ่ะ เออ จริง ผม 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 ตามหาคน สอง หนึ่ง เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ นี่แน่ โดนไป โดด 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 เฮ้ย โห ยังไม่มีใครตายหรอเนี่ย อืม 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 จะ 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 อือ ขึ้นไปละ นี่ โดนไป อ่ะ นั่น นั่นแหละ นั่นแหละ อือ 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 แหลก แหลก อือ เฮ้ย ใครช่วยอ่ะ นั่น โอ้โห การเป็นฆาตกรมันยากจัง เฮ้ย เฮ้ย เห็น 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 นี่ อืม ฮะ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร เอ้า เฮ้ย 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 จะเฮ้ยทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใคร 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 อืม คิดว่ามองไม่เห็นเหรอ อ๋อ โอ้โห ผู้เล่นที่เหลือนี่อยู่ไหนกันหมดเนี่ย อืม นี่ไงเจอละ เจอละ โอ้โห ต้องตรวจตาซะละ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ นี่ ตามเลย ตาม เออ อึบ เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ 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 ช่วยด้วย ติด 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 อ่ะ ไม่ติดฮะ นั่นไง เออ โดนไป โดนไป เฮ้ย ใคร ใครเหลือ ขยุ ขยุ อืม นี่เนี่ย ทีนี้ก็รอ เฮ้ย เอ้า ยังไม่หมดเหรอ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อยู่ไหนกันน่ะ เอ้า อร่อย สิบ โอ้โห อีกหนึ่งคนเองอะ คนเดียว ไม่ใช่ว่าได้เป็นอีกรอบนะ โอเค ไม่ได้เป็น teleport เอ้า เข้ามาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันจะมีน้ำแน่นอน เฮ้ย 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 รีบออกไปเลย เอ้ย อ้า เออ ไม่นะ สวยแล้ว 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 อืม เนี่ยก็ตามมาไป ไม่มี มีเงิน เออเฮ้อเนี่ยเราก็เดินอยู่เพ่นพ่านเลยนะเนี่ย เนี่ยเราอยู่ด้านบนดีกว่า เออ วิธีแห่งการโกงที่แท้ทรู ที่มาของคำว่าโกง โอ้ อะ ดู แค่นี้ก็ ดู ฮู้ฮู้ เงินมา คือจะบอกเลยว่าเมื่อกี้รอให้เงินมาเฉยๆ นี่ เรียบ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปทางนี้ไหม ไม่นะ ไม่ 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 สวยแล้ว สวยแล้ว เพื่อนกำลังจะ กำลังจะ อือ อืม เฮ้ย ทำไงดี เออ โอเค คนหาไม่รู้หรอกว่าผมอยู่บนเนี้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า ไม่ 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 อือ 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 เฮ้อ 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 ช่วยด้วย อย่า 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 ช่วยด้วย ไม่ บวกหนึ่ง อันนี้สามสิบ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย